สปอยอนิเมะ สวรรค์ประทานพร อี พี ที่สาม หลังจากที่นำเหตุการณ์ทั้งหมดมาวิเคราะห์เซี่ยเหลียนกับหนานเฟิงก็รู้ความจริงว่าแท้จริงแล้วผีเจ้าบ่าวไม่ใช่เจ้าบ่าวแต่เป็นหญิงสาวที่เคยขมขื่นและผิดหวังกับความรักนอกจากนั้นเหล่าศพเจ้าสาวที่ล้มตายด้วยน้ำมือของผีเจ้าบ่าวนี้ย่อมมีแรงอาฆาตที่รุนแรงมากหากผ้าคลุมหน้าถูกเปิดออกแรงอาฆาตจะถูกกระตุ้นเมื่อได้สัมผัสกับลมปราณของมนุษย์ทันใดนั้นก็มีเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังมาจากด้านนอกเซี่ยเหลียนกับหนานเฟิงจึงรีบวิ่งออกไปทันที ฉากตัดมาที่ด้านนอกวัดเสี่ยวหญิงที่กำลังถูกผีเจ้าสาวตนหนึ่งวิ่งไล่ล่านางก็วิ่งสะดุดธรณีทางเข้าจนล้มในจังหวะที่กำลังจะถูกผีเจ้าสาวเล่นงานเด็กหนุ่มก็วิ่งเข้ามาหวดท่อนไม้ใส่ผีเจ้าสาวช่วยเสี่ยวหญิงไว้ได้ทันทั้งสองจึงเข้ามาในเขตวัดได้อย่างปลอดภัยในขณะเดียวกันที่อีกฝั่งของทางเข้าเขตวัดนายล้นกับพวกที่ลักลอบขนศพเจ้าสาวก็วิ่งเข้ามารวมตัวภายในเขตวัดเช่นกันซึ่งไม่ไกลจากทางเข้าก็มีผีเจ้าสาวจำนวนมากกำลังใกล้เข้ามาพอเห็นแบบนั้นนายล้นจึงสั่งให้คนรีบไปปิดประตูแม้ว่าจะมีคนเตือนว่ายังมีพรรคพวกที่ยังนอนสลบอยู่ข้างนอกแต่นายล้นก็ตัดสินใจบอกให้คนปิดประตูทันทีแต่ก็สายไปซะแล้วเพราะในจังหวะที่ประตูกำลังปิดก็มีผีเจ้าสาวตนหนึ่งยื่นแขนเข้ามาขวางไว้ทำให้ทางเข้าถูกเหล่าผีเจ้าสาวทะลวงเข้ามานายล้นกับพวกจึงพากันวิ่งกระเจิงพร้อมกับร้องโวยวายว่าเหตุใดถึงมีแค่พวกตนที่ถูกไล่ล่าทั้งๆที่ข้างนอกนั่นก็มีคนนอนสลบอยู่อีกต้องเยอะทางด้านเซี่ยเหลียนกับหนานเฟิงที่ออกมาเห็นเหตุการณ์หนานเฟิงก็รู้ทันทีว่ายิ่งพวกนายล้นส่งเสียงดังก็ยิ่งเป็นการดึงดูดเหล่าผีเจ้าสาวส่วนเซี่ยเหลียนก็คิดจะช่วยทุกคนให้ปลอดภัยก่อนแล้วค่อยหาตัวผีเจ้าบ่าวเซี่ยเหลียนจึงปล่อยลั่วเย่ออกไปและควบคุมให้มันหมุนวนอยู่กลางอากาศทันใดนั้นเหล่าผีเจ้าสาวที่กำลังจะจัดการกับพวกนายโล้นก็เกิดหยุดชะงักและถูกดึงดูดความสนใจไปที่ลั่วเย่เมื่อเหล่าผีเจ้าสาวถูกล่อให้มาอยู่ใกล้กับลั่วเย่เซี่ยเหลียนจึงใช้พลังควบคุมลั่วเย่ให้หมุนอย่างรุนแรงจนเกิดเป็นพายุหมุนที่ทรงพลังระหว่างที่ทุกคนกำลังลุ้นจนลืมหายใจที่เหล่าผีเจ้าสาวกำลังจะถูกดูดเข้าไปในพายุแต่ทันใดนั้นพวกที่สลบอยู่ข้างนอกก็ได้สติและพากันเดินเข้ามาในเขตวัดทันทีที่เห็นผีเจ้าสาวพวกเขาก็ร้องตกใจเสียงดังและพากันวิ่งหนีเป็นเหตุให้มีผีเจ้าสาวบางส่วนวิ่งตามคนพวกนั้นไปพอเห็นแบบนั้นเซี่ยเหลียนจึงบอกให้หนานเฟิงตามไปช่วยขณะเดียวกันก็มีผีเจ้าสาวสองตนอ้อมมาอยู่ด้านบนของหลังคาวัดและพุ่งกระโจนเข้าใส่เซี่ยเหลียนจากด้านหลังซึ่งเซี่ยเหลียนที่รู้ตัวก็กระโดดหลบได้ทันก่อนจะใช้ผ้าคลุมหน้าที่เก็บมาปาไปคลุมหน้าผีเจ้าสาวสองตนได้อย่างแม่นยำทำให้พวกนางไม่สามารถขยับตัวได้ในขณะเดียวกันนายโลนที่กำลังเผชิญหน้ากับผีเจ้าสาวหนึ่งตนก็พุ่งเข้าไปจะหวดผีตนนั้นด้วยท่อนไม้ในมือพร้อมกับส่งเสียงร้องด้วยความฮึกเหิมทำให้มีผีเจ้าสาวอีกตนพุ่งเข้ามาซัดนายโล้นอย่างแรงจนนายโล้นกระเด็นกลิ้งไปไกลและสติหลุดลงไปนอนน้ำลายยืดกับพื้นพอเห็นแบบนั้นพรรคพวกคนอื่นๆก็พากันแหกปากวิ่งเผ่นกันป่าราบแม้ว่าเซี่ยเหลียนจะเตือนให้หยุดแต่คนพวกนี้ก็หวาดกลัวจนไม่ได้ฟังและถูกผีเจ้าสาววิ่งไล่ล่าไปทั่ววัดเซี่ยเหลียนจึงตัดสินใจใช้พลังควบคุมลั่วเย่ให้ปล่อยคลื่นลมระเบิดเคลียร์ผีเจ้าสาวให้กระเด็นออกจากพื้นที่ก่อนจะใช้ลั่วเย่กางเขตอาคมบนพื้นจากนั้นเซี่ยเหลียนก็บอกให้ทุกคนเข้าไปในเขตอาคมซึ่งพวกของนายล้นก็ไม่รอช้า รีบวิ่งเข้าไปในเขตอาคมนั้นอย่างไม่คิดชีวิต ส่วนเด็กหนุ่มกับเซียวหญิงเองก็รีบไปเช่นกัน แต่เมื่อเซียวหญิงเหลือบไปเห็นนายโล้นที่หมดสติน้ำลายยืดอยู่ ด้วยความที่มีจิตใจเมตตานางจึงวกกลับมาเพื่อช่วยนายโล้นก่อน ซึ่งเด็กหนุ่มก็เข้ามาช่วยนางด้วยอีกแรง แต่ด้วยความที่ทั้งสองเป็นเพียงหญิงสาวกับคนผอมแห้งแรงน้อย จึงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะลากตัวนายโล้นให้ขยับได้ เป็นเหตุให้เซียวหญิงถูกผีเจ้าสาวตนหนึ่งพุ่งเข้ามาโจมตี แม้ว่าจะโชคดีที่หลบได้อย่างเฉียดฉิว แต่นางก็เซไปทางเด็กหนุ่มทำให้ทั้งสองคนเสียหลักล้มลงกับพื้น เซี่ยเหลียนที่เห็นว่าท่าไม่ดี จึงเค้นพลังขยายขอบเขตอาคม ให้ครอบคลุมไปถึงเซียวหญิงกับเด็กหนุ่มได้พอดี เมื่อผีเจ้าสาวโจมตีใส่เขตอาคมนี้ก็ถูกพลังสะท้อนกลับจนกระเด็น แม้ว่าตนเองจะปลอดภัยแล้ว แต่เซียวหญิงก็ไม่ลืมที่จะช่วยลากนายโล้นให้เข้ามาในเขตอาคมด้วยเช่นกัน เมื่อเห็นว่าทุกคนที่อยู่ในเขตวัดเข้ามาในเขตอาคมที่ปลอดภัยจากผีเจ้าสาวได้สำเร็จ เซี่ยเหลียนก็ไม่รอช้า วิ่งเข้าไปเพื่อจะหาจังหวะปาผ้าคลุมหน้าใส่ผีเจ้าสาว พร้อมกับใช้โทรจิตติดต่อหาหลิงเหวิน แต่กลับไม่มีการตอบรับ ระหว่างที่เซี่ยเหลียนใช้ทักษะกระโดดตีลังกาปาผ้าคลุมหน้าใส่ผีเจ้าสาวไปทีละตนสองตนพรรคพวกของนายโล้นก็คอยส่งเสียงเชียร์กันอย่างเมามัน เซี่ยเหลียนก็หันมาโบกไม้โบกมือ พร้อมกับเผลอพูดประโยคติดปากที่ใช้สำหรับงานแสดงกายกรรม ที่เมื่อก่อนเซี่ยเหลียนเคยทำเพื่อหาเงินอยู่บ่อยๆ เซี่ยเหลียนกระโดดหลบพวกผีเจ้าสาวขึ้นไปบนหลังคา พร้อมกับพยายามโทรจิตหาหลิงเหวินอีกครั้ง จนสามารถติดต่อได้สำเร็จเซี่ยเหลียนถามหลิงเหวินว่าแม่ทัพหมิงกวางมีความสัมพันธ์รักใคร่กับผู้ใดบ้างหรือไม่ คนที่ต้องการครอบครองมีจิตใจริษยาและเป็นหญิงสาวที่พิการ แม้ว่าหลิงเหวินจะแปลกใจที่เซี่ยเหลียนถามถึงเรื่องนี้ แต่นางก็ช่วยนึกเรื่องที่พอจะรู้ และเล่าให้เซี่ยเหลียนฟัง ในระหว่างที่เซี่ยเหลียนกำลังปะมือกับผีเจ้าสาวไปด้วยว่า ก่อนที่จะได้จุติเป็นเทพบนสวรรค์แม่ทัพหมิงกวางมีนามว่าเผยหมิง ผมจะขอเรียกเขาว่าหมิงกวางเป็นหลักนะครับ ครั้งหนึ่งแม่ทัพหมิงกวางได้เผชิญหน้ากับแม่ทัพสาวฝั่งศัตรูที่ทั้งงดงามและแกร่งกล้า นามว่าสเวนจี ในตอนนั้นสเวนจีพ่ายแพ้และถูกจับตัวเป็นเชลย นางจึงตั้งใจจะปลิดชีพตนเอง แต่แม่ทัพหมิงกวางก็หยุดนางได้ทัน เมื่อสงครามของทั้งสองฝ่ายสงบลง หมิงกวางจึงปล่อยตัวสเวนจี แต่ด้วยความที่นางเป็นคนที่ไม่ยอมรับต่อความพ่ายแพ้ นางจึงยังคงมาท้าทายหมิงกวางอยู่เรื่อยมา จนในที่สุดทั้งสองคนก็ตกหลุมรักกัน แม้ว่าฟังดูแล้วจะเป็นเรื่องที่น่ายินดี แต่ทุกอย่างกลับพลิกผัน เมื่อสเวนจีต้องการที่จะครองรักชั่วนิรันดร์กับหมิงกวาง พอได้ยินแบบนั้นเซี่ยเหลียนก็คิดว่าไม่เห็นจะเป็นเรื่องที่ผิดแปลกตรงไหน หลิงเหวินจึงอธิบายว่าแม่ทัพหมิงกวางเป็นคนเจ้าชู้ แถมประเทศของทั้งสองยังเป็นปรปักษ์ต่อกัน หนทางของทั้งคู่จึงยากที่จะบรรจบ ซึ่งเมื่อหลิงเหวินเล่ามาถึงตรงนี้ เซี่ยเหลียนก็จัดการกับผีเจ้าสาวทั้งหมดที่อยู่ในเขตวัดไปเรียบร้อย แต่แล้วอยู่ๆเซี่ยเหลียนก็ทำหน้าแปลกใจ และต้องขอให้หลิงเหวินหยุดเล่าก่อนสักครู่ เพราะที่ลานกลางวัดมีควันสีดำค่อยๆปรากฏออกมา ก่อนที่มันจะพุ่งเข้าใส่เซี่ยเหลียนอย่างรุนแรง เซี่ยเหลียนที่ตั้งท่ารับมืออยู่ก่อนแล้ว จึงกระโดดหลบได้ทัน ทำให้มันพุ่งทะลุหลังคาเข้าไปในตัววัด เซี่ยเหลียนคุยกับหลิงเหวินต่อ โดยถามว่า ร่างกายของเซวียนจีพิการในส่วนไหนหรือเปล่าแต่ยังไม่ทันที่ลิงเหวินจะได้ตอบการติดต่อก็ขาดไปซะแล้วในระหว่างนั้นภายในวัดก็มีควันสีดำฟุ้งไปทั่วพร้อมกับมีเสียงบางอย่างกระทบพื้นเป็นจังหวะแปลกๆที่ค่อยๆตรงออกมาจากวัดทำให้เซี่ยเหลียนแปลกใจว่านี่อาจจะเป็นเสียงฝีเท้าแต่เสียงฝีเท้าปกติจะไม่ใช่แบบนี้เซี่ยเหลียนจึงคิดว่าคนที่จะมีเสียงฝีเท้าแบบนี้ได้คงมีเพียงคนที่ขาทั้งสองข้างมีปัญหาทันใดนั้นภายในหมอกดำก็ค่อยๆปรากฏร่างของผีสาวที่อยู่ในชุดเจ้าสาวที่สง่าและมีใบหน้าที่งดงามแต่ทว่านางกลับใช้หัวเข่าในการเคลื่อนที่เมื่อได้เห็นผีตนนี้ทุกคนก็ถึงกับอึ้งจนไม่กล้าส่งเสียงส่วนเซี่ยเหลียนก็รู้ทันทีว่าผีตนนี้ก็คือตัวจริงของผีเจ้าบ่าวซเวียนจีทันทีที่ซเวียนจีเห็นว่าเทพที่ลงมาเป็นเซี่ยเหลียนไม่ใช่แม่ทัพหมิงกวางผู้เป็นที่รักของนางนางก็ถึงกับคร่ำครวญว่าข้าอุตส่าห์ยอมทรยศประเทศตัวเองและยอมละทิ้งทุกอย่างเพื่อท่านแต่ท่านกลับทำให้ข้ากลายเป็นแบบนี้หัวใจของท่านทำจากหินหรือไงพอพูดจบนางก็ปล่อยคลื่นพลังที่รุนแรงจนวัดสั่นสะเทือนทางด้านเซี่ยเหลียนที่ได้ยินแบบนั้นก็คาดเดาว่าแม่ทัพหมิงกวางใช้ประโยชน์จากความรู้สึกของเซวียนจีเพื่อที่จะลวงข้อมูลต่างๆจากนั้นก็ทอดทิ้งนางและทำให้นางพิการด้วยความเห็นใจเซี่ยเหลียนจึงคิดจะพูดคุยดีๆกับเซวียนจีแต่ว่านางกลับโกรธแค้นจนสติแตกไม่ฟังคำพูดของเซี่ยเหลียนและคิดจะสังหารทุกคนให้หมดแม้ว่าเซี่ยเหลียนจะพูดเตือนสติว่าไม่ควรเอาความแค้นมาลงกับผู้อื่นที่ไม่เกี่ยวข้องแต่นางก็ไม่สนพุ่งเข้ามาโจมตีเซี่ยเหลียนอย่างบ้าคลั่งระหว่างที่เซี่ยเหลียนกำลังป้องกันและหลบหลีกการโจมตีของเซวียนจีอยู่ๆก็มีเสียงเอะอะดังมาจากฝั่งเขตอาคมพอหันไปดูก็พบว่านายโลนที่เพิ่งจะฟื้นขึ้นมาพยายามจะลากเด็กหนุ่มให้ออกไปจากเขตอาคมเพราะนายโลนระแวงว่าเด็กหนุ่มคนนี้เป็นคนที่เรียกเหล่าผีเจ้าสาวมาทั้งๆที่ความจริงแล้วเป็นเพราะตัวนายโลนเองกับพรรคพวกที่เป็นคนดึงผ้าคลุมหน้าออกทำให้เหล่าผีเจ้าสาวออกอาละวาดส่วนเซียวหญิงก็ช่วยดึงตัวเด็กหนุ่มเอาไว้พร้อมกับบอกนายโลนว่าเจ้ามันน่ากลัวยิ่งกว่าผีซะอีกนายโลนจึงเรียกพรรคพวกให้มาช่วยโดยบอกว่าให้ช่วยกันจับตัวเด็กหนุ่มกลับไปเพื่อรับรางวัลกันเถอะแต่ว่าครั้งนี้กลับไม่มีพรรคพวกคนใดคิดจะทำตามคำสั่งของนายโลนนายโลนที่เผลอออกไปนอกเขตอาคมก็ยื้อตัวเด็กหนุ่มอยู่นานเซี่ยเหลียนจึงรีบเตือนว่าอย่าออกมานอกวงกลับเข้าไปซะก่อนจะหันมายิงพลังเวทเพื่อขัดขวางเซวียนจีแต่เซวียนจีกลับแปลงกายเป็นหมอกดำหลบการโจมตีของเซี่ยเหลียนและพุ่งไปกุมหัวของนายโลนไว้ในกำมือก่อนจะลงมือสังหารนายโลนอย่างโหดเหี้ยมต่อหน้าทุกคน เซวียนจีที่ยังคลั่งไม่หยุดก็หันไปพูดกับรูปปั้นของแม่ทัพหมิงกวางว่าเกือบร้อยปีที่ผ่านมานางเผาทำลายวัดหมิงกวางไปหลายแห่งและก่อความวุ่นวายในเขตการดูแลของแม่ทัพหมิงกวางก็เพื่อจะให้เขายอมลงมาเพื่อหยุดนางแต่เขากลับไม่เคยมาสักครั้งเซวียนจีที่กำลังร้องไห้อย่างเสียสติก็พุ่งไปเกาะหัวของรูปปั้นพร้อมกับบอกว่าดูขาข้าสิดูสภาพข้าสิทั้งหมดข้าทำเพื่อท่านทั้งนั้นจากนั้นเซวียนจีก็เริ่มออกแรงเพื่อจะทำลายรูปปั้นไปพร้อมกับวัดทำให้โครงสร้างและหลังคาค่อยๆถล่มลงมาเมื่อเห็นว่าเซี่ยเหลียนกำลังจะถูกโครงสร้างของวัดหล่นใส่เซียวหญิงจึงตะโกนเตือนเซี่ยเหลียนด้วยความเป็นห่วงเพียงชั่วพริบตาที่เซี่ยเหลียนหันไปสนใจเซียวหญิงทันใดนั้นเซวียนจีก็พุ่งเข้ามาจับเซี่ยเหลียนกดลงกับพื้นและบีบคอไว้พร้อมกับพร่ำเพ้อคิดว่าเซี่ยเหลียนเป็นแม่ทัพหมิงกวางระหว่างที่เซี่ยเหลียนกำลังถูกบีบคออย่างแรงจนไม่สามารถเค้นพลังเวทได้ อยู่ๆเสียงของเซียวหญิงก็ดังขึ้นแม้ว่าคนอื่นๆจะห้ามแต่เมื่อเห็นว่าเซี่ยเหลียนถูกทำร้ายเซียวหญิงก็ทนดูอยู่เฉยๆไม่ได้นางจึงคว้าท่อนไม้และวิ่งออกจากเขตอาคมเพื่อมาช่วยเซี่ยเหลียนทำให้นางถูกเซียนจีอัดพลังใส่จนกระเด็นมากระแทกกับพื้นอย่างแรงซึ่งในจังหวะที่เซียนจีหันไปสนใจเซียวหญิงเซี่ยเหลียนก็ไม่รอช้ารีบใช้พลังควบคุมลัวเย่ให้มามัดตัวและปิดปากของเซียนจีไว้ก่อนที่จะรีบเข้าไปดูอาการของเซียวหญิงเซียวหญิงที่บาดเจ็บเจียนตายก็หันมาถามเซี่ยเหลียนว่าคุณชายตัวข้าทำประโยชน์ให้ท่านได้บ้างหรือไม่เซี่ยเหลียนจึงบอกว่าเจ้าช่วยข้าได้เป็นอย่างมากเพราะได้เจ้าช่วยเบี่ยงเบนความสนใจของเซียนจีข้าจึงจับตัวนางได้ขอบใจเจ้ามากจากนั้นเซียวหญิงก็หันไปบอกเด็กหนุ่มที่กำลังร้องไห้เสียใจว่าต่อไปเจ้าอย่าลงจากเขาและมาขโมยของกินอีกเลยนะเซี่ยเหลียนที่เข้าใจว่าเซียวหญิงกลัวว่าเด็กหนุ่มจะถูกคนอื่นทำร้ายจึงช่วยรับปากนางว่าหากเขาหิวก็มาหาข้าได้พอได้ยินแบบนั้นเซียวหญิงก็ดีใจมากพูดขอบคุณเซี่ยเหลียนก่อนที่นางจะสิ้นลมหายใจ ทางด้านของเซียนจีก็เริ่มคลุ้มคลั่งมากขึ้นและเค้นพลังอาฆาตจนสามารถหลุดออกมาจากลัวเย่ได้พอเห็นแบบนั้นเซี่ยเหลียนก็คิดว่าหากนางระเบิดพลังอาฆาตออกมาคนทั่วไปคงทนไม่ไหวแน่ทันใดนั้นเซียนจีก็พุ่งเข้ามาอย่างเต็มกำลังทางด้านของเซี่ยเหลียนแม้จะรู้ตัวว่ามีพลังเวทไม่พอแต่เพื่อจะปกป้องทุกคนที่อยู่ที่นี่เซี่ยเหลียนจึงพุ่งตัวไปขวางเซียนจีอย่างไม่ลังเลในจังหวะที่ทั้งสองกำลังจะเข้าปะทะกันอย่างรุนแรงทันใดนั้นก็มีเสียงระฆังดังสนั่นไปทั่วฟากฟ้าเมฆที่อยู่เหนือวัดก็แหวกเป็นวงขนาดใหญ่พร้อมกับลำแสงสีทองที่สาดส่องลงมาทำให้เซี่ยเหลียนกับเซียนจีถึงกับทรุดลงไปคุกเข่ากับพื้นคนธรรมดาทุกคนหมดสติแรงอาฆาตในตัวเหล่าผีเจ้าสาวและในส่วนที่เอ่อล้นออกมาจากตัวเซียนจีถูกชำระล้างจนหมดเซี่ยเหลียนที่พยายามฝืนตัวเองขึ้นมาได้จึงรีบใช้ลั่วเย่จับตัวเซียนจีไว้อีกครั้งก่อนที่ตัวเซี่ยเหลียนเองจะหมดแรงหนานเฟิงก็เข้ามาช่วยพยุงไว้ได้ทันและบอกกับเซี่ยเหลียนว่าไม่ต้องกังวลกำลังเสริมมาช่วยแล้วจากนั้นก็มีเทพองค์หนึ่งเดินลงมาจากวัดหมิงกวางโดยมีเทพอีกหลายองค์ยืนอารักขาอยู่หนานเฟิงจึงบอกกับเซี่ยเหลียนว่าเขาก็คือแม่ทัพเผยแม่ทัพเผยเดินมาทักทายเซี่ยเหลียนและบอกว่าได้ข่าวมาจากลิงเหวินว่าเรื่องวุ่นวายบนเขาอยู่จุนนี้เกี่ยวข้องกับตำหนักหมิงกวางเขาจึงรีบลงมาทันทีที่เซียนจีได้ยินว่าเทพที่ลงมาก็คือแม่ทัพเผยนางก็รีบเข้าไปหาเขาด้วยความตื่นเต้นดีใจแต่เมื่อได้เห็นใบหน้าของเขานางกลับพบว่าแม่ทัพเผยคนนี้ไม่ใช่เผยหมิงที่เป็นคนรักของนางพอรู้แบบนั้นเซี่ยเหลียนก็ถึงกับแปลกใจหนานเฟิงจึงอธิบายว่าแม่ทัพเผยมีสองท่าน ท่านนี้เป็นเทพใต้บังคับบัญชาของตำหนักหมิงกวาง เป็นทายาทในตระกูลของแม่ทัพเผยหมิง หรือที่ผมเรียกว่าหมิงกวาง แม่ทัพคนนี้เป็นที่รู้จักกันในนามเสี่ยวเผย ทางด้านเซียนจีที่ถูกสะกดพลังไว้ เมื่อได้รู้ว่าแม่ทัพหมิงกวางกำลังยุ่งกับภารกิจอื่นที่สำคัญอยู่ จึงไม่ได้ลงมาหานาง ทำให้นางรู้สึกน้อยใจ ที่เมื่อก่อนเขายอมเดินทางไกลเกือบครึ่งประเทศในชั่วข้ามคืนเพื่อมาหานาง แต่ตอนนี้เขากลับไม่แม้แต่จะเหลียวมองจากนั้นแม่ทัพเซียวเผยก็สั่งให้เทพที่มาด้วยพาตัวเซียนจีไป เซี่ยเหลียนเลยถามเรื่องบทลงโทษของเซวียนจี จึงได้รู้ว่านางจะถูกนำไปสะกดไว้ใต้ภูเขา ซึ่งเซี่ยเหลียนก็คิดว่าวิธีนี้คงจะกักนางไว้ได้ไม่นาน เพราะนางยังคงเคียดแค้นแม่ทัพหมิงกวาง ที่ทำให้นางต้องกลายเป็นกบฏและตัดขาของนาง นางจึงมีแรงอาฆาตที่รุนแรงมาก พอได้ยินแบบนั้นเซียวเผยก็รู้สึกแปลกใจ ก็จะอธิบายความจริงว่า ก็จริงที่นางทรยศประเทศตัวเองเพื่อแม่ทัพหมิงกวาง แต่ว่าขาของนางนางทำตัวเอง ฉากย้อนไปในอดีต ในตอนนั้นเซวียนจีพ่ายแพ้สงคราม และถูกแม่ทัพหมิงกวางจับตัวเป็นเชลยณค่ายพักของแม่ทัพหมิงกวางเซวียนจีที่ถูกจับมาเป็นเชลยกำลังยืนอยู่เบื้องหน้าของหมิงกวาง ด้วยความที่หยิ่งในศักดิ์ศรี นางจึงชักดาบของทหารที่อยู่ใกล้ๆ เพื่อจะปลิดชีพตนเอง ทันใดนั้น หมิงกวางก็พุ่งตัวไปในพริบตา พร้อมกับตวัดดาบปัดดาบในมือของเซวียนจีจนกระเด็น ก่อนจะบอกนางว่าสงครามมันจบไปแล้ว ไม่มีประโยชน์ที่จะมีผู้สละชีวิตเพิ่มมากขึ้น เจ้ากลับไปซะเถอะเซวียนจีจึงหันมาบอกว่า แม่ทัพอย่างข้าไม่คิดติดหนี้บุญคุณใคร ทันใดนั้น หมิงกวางที่ห้ามใจตัวเองไม่ได้อีกต่อไป จึงเข้ามาจุมพิตเซวียนจีอย่างดูดดื่ม โดยที่นางไม่ทันตั้งตัว ก่อนจะบอกกับนางว่า ตอนนี้เจ้าก็ไม่ติดหนี้บุญคุณข้าแล้วนะ ส่วนเซวียนจีที่เขินจนแก้มแดงก็พูดอะไรไม่ออก หมิงกวางจึงบอกว่า สีหน้าเจ้าตอนโกรธก็ดูไม่เลว มีใครเคยบอกเจ้าหรือไม่ว่าเจ้าสวยมาก หากเจ้ายิ้มบ่อยๆ พอได้ยินแบบนั้น แม้ว่าเซียนจีจะเคลิ้มไปกับความหล่อเหลาและคำพูดแสนหวานของหมิงกวาง แต่นางก็ทำเป็นวางมาดเข้มและตอบไปว่า หากแม่ทัพอย่างข้าทำตัวยิ้มร่าเริงทั้งวัน จะไปนำทัพออกรบได้อย่างไรกัน หมิงกวางเลยบอกว่านักรบอย่างเราอาจจะไม่ได้มีชีวิตอยู่เห็นวันพรุ่งนี้ ทำไมถึงไม่ใช้ชีวิตให้มีความสุขอยู่กับปัจจุบันล่ะ และด้วยคำพูดประโยคนี้ ความเป็นหญิงสาวธรรมดาในตัวเซวียนจีก็ถูกปลดล็อกออกมา และในที่สุดหมิงกวางกับเซวียนจีก็มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งต่อกัน ทั้งคู่ตกลงกันว่าจะคบกันแบบไม่ผูกมัด และไม่พูดถึงอนาคต แต่เมื่อเวลาผ่านไปนานวันเซวียนจีกลับเริ่มคิดจริงจัง และถลำลึกจนมิอาจถอนตัว หมิงกวางไม่ชอบผู้หญิงที่แข็งกระด้าง ซึ่งเซวียนจีเป็นคนแข็งกระด้างมาตั้งแต่เกิด จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมทั้งคู่ถึงไปด้วยกันไม่ได้และเมื่อสงครามเริ่มปะทุขึ้นอีกครั้ง ด้วยความที่ทั้งสองเป็นแม่ทัพของประเทศที่เป็นศัตรูกัน หมิงกวางจึงบอกให้เซวียนจีกลับไปที่ประเทศของนาง และถึงคราวที่ความสัมพันธ์จะต้องจบลง ซึ่งเซวียนจีก็ไม่อาจยอมรับการเลิกลาได้ นางจึงยอมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง และเรียนรู้ที่จะเป็นผู้หญิงแบบที่หมิงกวางต้องการ แม้ว่าหมิงกวางจะปฏิเสธ เพราะไม่ต้องการให้เซวียนจีฝืนไม่เป็นตัวของตัวเอง แต่เซวียนจีก็ยังไม่ยอมตัดใจ ส่งแผนที่และข้อมูลทางทหารของฝ่ายตนเองให้กับหมิงกวาง เพื่อหวังให้หมิงกวางนำมันไปใช้ประโยชน์ในการคว้าชัยชนะ และจะได้มารับนางไปอยู่ด้วยกันหลังจบศึก แต่หลังจากที่เซวียนจีกลับไปแล้ว หมิงกวางกลับนำข้อมูลที่เซวียนจีมอบให้มาเผาทำลายทิ้งโดยไม่เปิดอ่าน ซึ่งผลสุดท้ายทัพของหมิงกวางก็คว้าชัยชนะมาได้ เซวียนจีจึงหลงดีใจ คิดว่าหมิงกวางทำตามข้อเสนอของนาง แต่คำพูดที่หมิงกวางพูดกับนางกลับมีเพียงแค่ เจ้าทำให้ข้าผิดหวัง ก่อนที่เขาจะเดินจากไปโดยไม่เหลียวตามอง ไม่ว่าเซวียนจีจะร้องโวยวายยังไง หมิงกวางก็ไม่หันกลับมา ทันใดนั้นเซวียนจีจึงตัดสินใจหยิบดาบที่อยู่ใกล้ๆ ตัดขาทั้งสองข้างของตนเอง เพื่อให้หมิงกวางยอมหันมาสนใจ ซึ่งหมิงกวางก็ไม่เคยทอดทิ้งนางแถมยังส่งคนมาคอยดูแลเป็นอย่างดีแต่เขาก็ไม่คิดที่จะแต่งงานกับนางเมื่อชีวิตไม่เป็นดังที่วาดฝันไว้นางจึงจบชีวิตตนเองพร้อมกับความอาฆาตนางทำร้ายตัวเองเพื่อหวังจะให้หมิงกวางเสียใจทั้งๆที่จริงแล้วมันไม่เคยได้ผลกลับมาที่ปัจจุบันเซียวเผยพูดว่าข้าไม่รู้หรอกว่าฝ่ายไหนที่ผิดแต่รู้แค่เพียงว่าหากแม่ทัพเซียนจียอมปล่อยวางนางคงไม่ต้องลงเอยเช่นนี้ทางด้านของเซียนจีก็หัวเราะอย่างคนเสียสติและตะโกนสาปแช่งหมิงกวางต่างๆนานาเซียวเผยที่ได้รับการติดต่อทางโทรจิตก็หันมาบอกเซียนจีว่าแม่ทัพหมิงกวางให้ข้าบอกเจ้าว่ามันไม่มีทางเกิดขึ้นจากนั้นเซียวเผยก็ให้เทพพาตัวเซียนจีไปก่อนจะกล่าวลาเซี่ยเหลียนเมื่อได้รู้เรื่องราวทั้งหมดแม้ว่าหนานเฟิงจะบอกว่าเรื่องนี้มันบ้าบอแต่เซี่ยเหลียนก็คิดว่าคนนอกที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์มิอาจตัดสินผิดถูกได้สงสารแต่เพียงผู้บริสุทธิ์ที่ต้องมาตกเป็นเหยื่อฉากตัดมาในตอนรุ่งสางที่ป่าฝนโลหิตหลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดจากหนานเฟิงฟูเหยาที่พากำลังเสริมมาช่วยเก็บกวาดศพในป่าก็รู้สึกแปลกใจที่แม่ทัพหมิงกวางมีเรื่องราวความรักเช่นนี้ด้วยแต่เรื่องที่ทำให้ฟูเหยาแปลกใจหนักที่สุดก็คือการที่เซี่ยเหลียนไม่ยอมถอดชุดเจ้าสาวออกสักทีซึ่งเซี่ยเหลียนเองก็เพิ่งจะรู้ตัวว่าตนเองแต่งตัวแบบนี้ตอนเจอกับแม่ทัพเซียวเผยหนานเฟิงจึงบอกว่าถึงท่านจะแต่งตัวแปลกกว่านี้สิบเท่าเขาก็ไม่สนหรอกเซียวเผยผู้นี้เพิ่งจุติบนสวรรค์เมื่อร้อยหรือสองร้อยปีมานี้ตอนที่ถูกแม่ทัพหมิงกวางเรียกตัวเขาก็เพิ่งจะอายุแค่ยี่สิบเท่านั้นและสิ่งที่เขาทำก่อนที่จะได้มาจุติบนสวรรค์ก็คือฆ่าล้างคนทั้งเมืองฟูเหยาจึงบอกเซี่ยเหลียนว่าเทพบนสวรรค์มีไม่กี่องค์ที่พอจะคบได้ท่านไม่ควรเชื่อถือไปซะทุกองค์ซึ่งฟูเหยากับหนานเฟิงก็ไม่ไหวที่จะขิงกันว่าแม่ทัพของใครน่าเชื่อถือกว่ากันหลังจากที่เคลียร์ศพในป่าเรียบร้อยเซี่ยเหลียนก็สั่งสอนตักเตือนพรรคพวกของนายโล้นที่ยังเหลือรอดทุกคนให้กลับตัวเป็นคนดีไม่เบียดเบียนใครและให้คอยจุดธูปอธิษฐานให้เหล่าเจ้าสาวทุกคนที่เคยไปล่วงเกินด้วยหลังจากนั้นเซี่ยเหลียนก็พาเด็กหนุ่มนำร่างของเซียวหญิงมาฝังบนเนินเขาเซี่ยเหลียนกับเทพหนุ่มทั้งสองก็คิดว่าเด็กหนุ่มคงจะอยู่ที่เขาอยู่จีนต่อไปไม่ได้แล้วแต่ก็ยังไม่อาจตัดสินใจว่าจะให้เขาไปอยู่ที่ไหนระหว่างที่เซี่ยเหลียนกำลังปลอบใจเด็กหนุ่มที่เซียวหญิงต้องจากไปเซี่ยเหลียนก็สังเกตเห็นว่าบาดแผลบนหัวของเด็กหนุ่มมีเลือดไหลซึมออกมาเซี่ยเหลียนจึงขอให้เด็กหนุ่มปลดผ้าพันแผลออกเพื่อจะทำแผลให้แต่เมื่อได้เห็นบาดแผลบนใบหน้าของเด็กหนุ่มเซี่ยเหลียนก็ถึงกับตกใจจนหน้าซีดและนึกถึงภาพผู้คนมากมายที่ล้มตายด้วยบาดแผลแบบนี้และในเหตุการณ์นั้นก็มีชายชุดขาวที่สวมหน้ากากสีขาวรูปใบหน้าแปลกๆอยู่ด้วยซึ่งเซี่ยเหลียนก็รู้ทันทีว่าบาดแผลบนใบหน้าของเด็กหนุ่มก็คือโรคหน้ามนุษย์ทำให้เซี่ยเหลียนไม่อยากจะเชื่อสายตาตนเองเพราะโลกหน้ามนุษย์นี้น่าจะสาบสูญไปแล้วพร้อมกับการล่มสลายของอาณาจักรเซียนเลอร์ถิ่นกำเนิดของเซี่ยเหลียน แล้ว อี พี ที่สามก็จบนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตามมาตลอดนะครับหวังว่าวิดีโอนี้จะทำให้ผู้ชมสนุกและเพลิดเพลินนะครับแต่ถ้าหากผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในตอนถัดไปนะครับขอบคุณครับ